สวัสดีครับทุกคนนะครับพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูครับผม วันนี้ก็อยู่ที่สวนมันเช่นเดิมครับผม มันนี้ก็จะเป็นมัน มันเรียกว่าอะไรมัน ในงานนาแต่พื้นที่บริเวณนี้ไม่ได้ทำนามาหลายปีแล้วนะครับก็ จะทำเป็นสวนมัน ไม่ทำนานะครับ ครับพื้นที่ด้านหลังนะครับสี่งาน นู้นจะ เป็นงานนา ที่ใช้ทำนานะครับ ส่วนสี่งานนี้นะครับมัน ค่อนข้างอยู่บนที่สูงเลย ทำปลูกมันนะครับไม่ได้ทำนานะครับสี่งาน ก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่ครับหลังจากได้ฝนมานะครับ สองวันที่แล้วนะครับ อาจจะวันที่สิบสี่นะครับสิบสี่กุมภานะครับวันวาเลนไทน์แต่ มีฝนลงมานะครับที่ บ้านกกตูมนะครับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับฝนตกเป็นหย่อมๆนะครับเป็นบางหมู่บ้านนะครับบางหมู่บ้านก็มีฝนบางหมู่บ้านก็ไม่มีนะครับ แต่เผอิญครับที่หมู่บ้านกกตูมนะครับมีฝนลงนะครับ ก็ทำให้มันดูจะ ชุ่ม ชื่นนิดหนึ่งครับผมวันนี้ ผมจะมาทำการแซมนะครับ แซมลำมันที่ตายนะครับแล้วก็ เอามันที่มันเกิดข้างๆออกนะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับผม นี่ลำมันที่มาแซมก็จะเป็นมันอีเหลืองมันอีเหลือง ครับ นี่นะครับแซมนะครับ ก็ขุด มันเดิมนะครับที่ตายแห้งตายนะครับ ไม่เกิดนะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกยอดยอดยอดของมันครับ บริเวณ โคนยอดมันจะแห้งไวนะครับแห้งแล้ว ฝนไม่มาดินไม่มีความชื้นนะครับรากไม่ออก นะครับมันก็จะตายนะครับทนความแรงไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็จะมาแซมนะครับแซมลำมันนี้ก็ขุด ครับหูดินนะครับมีความชื้นนะครับได้ได้ฝนไปนะครับ ตกประมาณน่าจะชั่วโมงหนึ่งนะครับเต็มๆได้พอมี น้ำนะครับ ฝน ลงนะครับ มันประเภทนี้นะครับที่เราจะเอาออกนะครับคือ ตอนที่เราขุดมันนะครับหรือกู้มันนะครับลำมันที่ ตัดทิ้งนะครับมันก็จะ อยู่บริเวณ สวนของเรานะครับเวลาเราไถนะครับไถยกล่องนะครับมันก็จะกบพวกลำมันตัวนี้ไปด้วยเพราะฉะนั้น นับถึงเวลาเราต้องมามามาเอาออกให้ไวนะครับ นะครับขุดออกทั้งรากเลยนะครับไว้ขุดออกทั้งกิ่งเลยนะครับ ขุดออกทั้งกิ่งเลยนะครับถ้าเราไม่ขุดนะครับพวกตัวนี้มันจะโตกว่า มันที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราขุดตัวนี้ออกได้ไวนะครับมันของเราก็จะ ขึ้นไวนะครับสวยไว นะครับมันอายุ นะครับเดือนกว่าๆนะครับ หนึ่งเดือนครึ่งนะครับประมาณเดือนครึ่งนะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับปลูก แบบ เรียกอะไรแบบธรรมชาติแบบ ชาวบ้านทั่วไปเลยนะครับรอผลตามฤดูนะครับ วันนี้ก็จะมาแซมมันครับแซมมันแล้วก็ มาเอามัน เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยตายนะครับ ไม่ออกนะครับมันแห้งนะครับรากไม่ออก ต้องมาแซมใหม่นะครับเพราะระยะห่างมัน จะห่างเกินไปนะครับ มันรุ่นนี้ก็จะทำมัน แปดเก้า เดือนนะครับไม่ได้ทำมันหกเดือนเหมือนมันนานะครับ ก็จะแซมเลยนะครับส่วนมันนาจะไม่ได้แซมนะครับตายก็ ไม่ได้แซมนะครับเพราะเป็นมันระยะสั้น นี่ครับต้นพวกนี้นี่เราไม่ต้องการครับเราก็ต้อง เอาออกครับผม ตรงนี้มันจะเป็นมันที่เกิดจากกิ่งครับ เราต้องสับออก เอาออกทั้งกิ่งอย่างนี้เลยครับ เป็นมันที่เราไม่ต้องการนะครับ ออกทั้งกิ่งนะครับถ้าเราสับแค่นี้นะครับถ้าเราสับแค่นี้เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเอาทั้งกิ่งทั้งก้านออกมาเลยครับ นี่ครับ เวลาเราไถยกล่องมันจะกบพวกตอมันไปด้วยนะครับกบตอมันไปในดินนะครับนอนอย่างนี้ พวกที่มีตาเขาก็จะขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง เอาออกนับให้ไวนะครับ เอาออกให้ไวนะครับ นี่ครับ อย่างนี้ นี่นะมันขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่จะทำให้มันของเราโตช้านะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบเอาออกครับนี่ เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ ต้องเอาออกให้หมดครับทั้งกิ่งทั้งก้าน ครับผมนี่ คือ มันที่เราไม่ต้องการนะครับนี่ เวลาเราตัดเอาหัวมันไปแล้วนะครับเราก็จะทิ้งพวก ตอไว้อย่างนี้นะครับเวลา รถมาไถกบนะครับเขาก็จะเกิดขึ้นนะครับ สังเกตเห็นนะครับอย่างนั้น เราต้องแต่งออกให้หมดนะครับ อย่าให้เหลือนะครับเดี๋ยวมันที่ เราต้องการมันจะไม่โตนะครับพวกนี้มันจะโตไวกว่านะครับเราต้องเอาออกนะครับ ครับผมวันนี้ก็ ผ่านเพื่อนมานะครับเอา มัน ที่เราไม่ต้องการออกแล้วก็มาแซมมันที่ตายครับผม คลิปนี้พาเพื่อนมาดูนะครับดินมีความชุ่มชื้นนะครับ ตัวนี้ก็จะปลูกไว้นะครับสี่งานนา นะครับ สี่งานนาก็ประมาณ ไร่สองไร่นะครับประมาณสองไร่ได้นะครับ ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วได้สองตันนะครับ นี่เดี๋ยวปีนี้มาดูกันนะครับว่า ผม ลงลงมือทำเองนะครับมันจะได้กี่ตันนะครับปีที่แล้วปล่อยปลูกแบบ ทิ้งทิ้งคว้างๆนะครับ ได้หนึ่งตันนะครับสองไร่เอ้ยสองไร่ได้สองตันนะครับ นะครับไร่ละตันนะครับปีนี้เลยเดี๋ยวจะมาแก้แก้ไขนะครับ มาแซมมันที่ตายแล้วก็ มาเอามันที่ไม่ต้องการออกครับผม ครับปีที่แล้วนะครับสองไร่สองตันนะครับ เดี๋ยวมาดูปีนี้ผมจะทำได้กี่ตันนะคอยดูเพื่อนนะครับคอยดูนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้สั้นๆขอบคุณที่รับชมนะครับ ใครที่รับชมแล้วยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดต ให้เพื่อนได้ดูตลอดนะครับในเรื่องของการทำมันนะครับ ก็จะมีมันนานะครับตอนนี้ แล้วก็มัน นะครับแปดเก้าเดือนนะครับ บริเวณนี้ไม่ได้ทำนาก็จะทำมัน ตลอดทั้งปีนะครับด้านล่างก็จะ ปลูกข้าวด้วยนะครับ ครับผมบรรยากาศ สายๆนะครับมาแซมลำมันแล้วก็ มาเอามันที่ไม่ต้องการออก ครับให้ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ลมเย็นๆครับผม บรรยากาศบ้านเรา มีฝน คลายร้อนไปได้นิดนึงครับผม สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ